Butterfly ไม่เห็นเป็น rainbow สักต้นเลยเนี่ยทำไมถึงไม่เป็น rainbow ทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะทำให้ผลไม้หนึ่งนะครับเป็น rainbow และก็ผลไม้นั้นนะครับต้องติด5 mutation เรียบร้อยด้วยแต่ว่าเขาจะไม่เปลี่ยนเป็น rainbow นะถ้าคุณกดหัวใจเอาไว้ ครับผม <laughs> ครับ เกือบแล้วนะเกือบแล้วตอนนี้คือ4 ทุ่มนะครับเช็คอีกรอบหนึ่งก่อนนอนเอ๊ะทำไมไม่เป็นเลยนะ rainbow อ๋อกดหัวใจไว้นี่เอง <laughs> อ่านไม่ครบโอ้ย โอเคเรียบร้อย <laughs> กว่าจะหาครบโอ้โหมุดแต่ละอันนะครับมุดอยู่ลึกมากอ่ะงั้นตอนนี้นะครับเจ้า butterfly เรานะครับใช้งานได้เต็มที่แล้วนะไม่มีอันไหนล็อกเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ว่าอยู่ว่าทำไมนะครับไม่เป็น rainbow เลยแต่ว่านะครับผมไปหาเพิ่มมาแล้วเต็มสวนเลยนะรอบนี้คืนนี้ <laughs> การันตีแน่นอนว่าตื่นขึ้นมาเป็น rainbow หมดนะครับเรียบร้อยโอเคเอาไว้เจอใหม่พรุ่งนี้นะครับ rainbow หมดแน่นอนโอเคตอนนี้นะครับเที่ยงคืน16 นาทีนะครับเห็นข้างหลังหรือเปล่าเห็นข้างหลังไหม <laughs> เรียกได้ว่านะครับกระพริบนะครับยันน้ำแข็งเลยนะครับ <laughs> แดงเขียวเหลืองเขียวส้ม เรียบร้อยคือปล่อยไปแค่2 ชั่วโมงนะเป็นไง <laughs> rainbow ทั้งต้นเลยครับตอนนี้ ก็ว่าอยู่ คืออย่าไปกดล็อกนะกดล็อกปุ๊บเนี่ยก็คือ butterfly ไม่ได้ช่วยนะครับโอเคปลดล็อก butterfly มาตอนนี้นะครับเหลือแค่ mutation นะครับทั้งหมดในเกมนี้นะฮะให้เขาติดซึ่งถ้าติดแล้วเนี่ยก็น่าจะขึ้นประมาณล้านล้านได้หรือเปล่า น่าสนใจซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือเจ้าตัวใหญ่เนี่ยติดอะไรแล้วบ้างตัวใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวมานึงนะให้เขาติดสีขาวก่อนสินี่ไงตัวใหญ่ติด rainbow <laughs> มี pollinate มูลิสเอ้ามีสายฟ้าฟาดมาแล้วครับช็อกเก็ตครับผมแล้วก็ frozen โอเคโอ้โห โหดมากอ่ะที่เหลือนะครับก็น่าจะติดจำพวก ดิสโก้นะครับแล้วก็ฝนดาวตก2อันนี้นะครับที่เป็นอันหลักนะครับอันอื่นก็ชิวๆนะโอเคงั้นถึงตาของดิสโก้แล้วนะครับตอนนี้ดิสโก้เราเนี่ยมีอยู่ในรหัสนี้นะครับมีอยู่ตัวเดียวเองนี่ไงหาเพิ่มอีก4ตัวงั้นเดี๋ยวผมเรียกตัวช่วยสุดเทพเราก่อนแล้วกันร้านบิวปกรณ์นะครับ <laughs> ดิสโก้นะครับราคาถูกปลอดภัย1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแม็กบอทอดและคูณก็มีนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปอ้อนบอลต่อร้านบิวปกรณ์แป๊บหนึ่งขอ4ตัวนะครับ <laughs> ร้านน่าจะมีเหลือๆเลยแหละ <laughs> น่าจะเกิน4ตัวไปเยอะนะครับโอเคสักครู่หนึ่งครับโอเคมาเรียบร้อยนี่คือน้องบีจากร้านบิวปกรณ์นะครับเย้ ดิสโก้บีดิสโก้บีซึ่ง ได้อีกทีนะครับตอนนี้9 โมงเช้าครับ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าบีดิสโก้นะครับดิสโก้บีนี่มีทั้งหมดนะครับตอนนี้มาเพิ่มอีก4ตัวรวมกับอันเก่าก็5ตัวพอดีเต็มสวนโอเคตัวที่1โอ้โห <laughs> บินออกมาจากข้างล่างด้วย <laughs> โอ้โหเหมือนกับเจ้า Queen Bee เลยนะอ่ะ4ตัวแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ5ตัวครับ DISCO <laughs> DISCO ทั้งสวนอ้าวอีกตัวหายไปไหนอีกตัวหายไปไหนใส่5ตัวแล้วดิอ๋อน้องตัวเล็กโอ้โถ ตกใจนึกว่าน้องหายโอเคครับตอนนี้9โมงเช้าใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมน่าจะฟาร์มสักประมาณ10ชั่วโมง8ชั่วโมง9ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับให้มันติด DISCO ทั้งหมดนะครับก็ประมาณ5โมงเย็นเนาะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะครับอีก10ชั่วโมงกับน้อง Queen Bee หลากหลายสี <laughs> ได้เวลาแล้วครับว่าเจ้าตัวนี้จะขึ้นล้านล้านเลยหรือเปล่าไปรับชมกันครับผม <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น see you ฮะโอเคครับตอนนี้นะครับเรากลับใหม่ก็รอบนะครับเนื่องจากครับคลิปก่อน <laughs> คลิปนี้นะครับน่าจะลงหลังจากคลิป เจ้า Candy Big Bird มันนี้โอ้โหดูครับทุกคนดู <laughs> เทียบได้ไหมแป๊บหนึ่งนะใหญ่ประมาณนี้ทุกคนจำภาพนะครับใหญ่ประมาณนี้แล้วดูอนูครับ <laughs> แล้วดูอนูครับ โอ้โห โอ้โหแค่เนี้ยเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเท่ามีอีกอันนึงนะครับที่อันนี้แค่โคนนะครับดูทุกคนอันนี้แค่โคนเขานะครับยังแบบยังมีข้างล่างลึกๆอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูข้างในอีกทีนึงนะครับยังมีอีกอันนึงนะครับซึ่งอันนี้คือ candy 6ต้นนะก็เลยแบบมีเยอะหน่อยมุดไป มุดไปนี่ครับ นี่ครับทุกคนเห็นด้ามจับขาวๆอันนี้หรือเปล่าใช่ครับอันนี้คือด้ามจับนะครับ <laughs> อ๋อ what มันเกิดมันคือมันอะไรเนี่ย <laughs> เข้ามาแล้วออกไม่ได้ด้วยครับผมนะครับวันนี้ รหัสน้องกามาครับจบลงแล้ว <laughs> ซีรีส์ที่อยากจะให้ติดทุกอย่างโยกมารหัสนี้ดีกว่านะครับบอกเลยว่าบ้ามาก <laughs> แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่ต้นคลิปนะครับเราก็บอกแล้วนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยอยากให้ขึ้นล้านล้านใช่ไหมผมมีเทคนิคนึงนะครับก็คือผมเนี่ยจะทำการติดเจ้าอันใหญ่เนี่ยมีแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับนี่แต่ก้อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวคือผมเก็บให้หมดเลยนะ Disco Bee ตัวนี้เนี่ยจะได้แบบว่าโดนเจ้าอันใหญ่สักทีนะครับเพราะว่านี้คือผ่านไปแล้วนะครับประมาณเท่าไหร่อ่ะประมาณ5ชั่วโมงใช่ไหมก็ไม่ติดเลยนะติดน้อยมากๆนะครับมีแบบมีแค่ปะปลายนะครับประมาณ3อัน5ชั่วโมงได้แค่3อัน <laughs> ก็คือมีดิสโก้5ตัวนะครับก็ยังยากนะครับผมเนี่ยก็มีบ้างเลยนะเนี่ยดิสโก้ก็มีบ้างแล้วนะครับอันอื่นก็พอจะมีบ้างแล้วแต่ว่า มันก็ เก็บไม่หมดเลยดีกว่าจะได้เหลืออันใหญ่อันเดียวโอเคเรียบร้อยครับเหลือแค่อันใหญ่แล้วนะตอนนี้บ่าย2ครับเดี๋ยวรออีกสัก2ชั่วโมงนะครับน่าจะติดอยู่นะอ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเข้ามาตอนประมาณบ่าย 2:20ใช่ไหมเดี๋ยวบ่าย 2:35เนี่ยเดี๋ยวผมมาอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคือทุกๆ20นาทีเนี่ยเขาจะทำให้เป็นดิสโก้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ5ตัวเลยนะว่าจะติดหรือเปล่าไปเจอกันอีก20นาทีข้างหน้า see you ครับโอเคครับตอนนี้บ่าย 2:36 นาทีนะครับเหลืออีกประมาณ2นาทีนะโอเคมา มานั่งตามวิ่งไล่จับผึ้งกันดีกว่าอ๋อใช่ใช่ใช่ไหนๆก็เหลือเวลาน้อยแล้วจะมีอันที่โตนี่น่าลืมเลยโอเคนั่งขุดดีกว่า นั่งขุดจนกว่าเจ้าผึ้งนะครับจะแปลงอันใหญ่นะครับเป็นดิสโก้อย่าขุดผิดก็พอเนี่ยถ้าขุดอันนี้นี่คือมีหน้ามืดแน่นอนนะไปทางต้นนะครับ <laughs> ซวยเลยนะเอาแล้วเอาแล้วผึ้งมายังไม่มาโอ้ เขามาสิงในต้นไม้เอาไม่เกี่ยว <laughs> โธ่ หมุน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 โอ้ ติดแล้วติดแล้วโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ไหนดูหน่อยโอ้โห รอบแรกติดเลยเหรอนี่ไง <laughs> ดิสโก้ครับผมตอนนี้ติด rainbow pollinate moonlit disco frozen ครับแค่นี้ถึง1ล้านล้านหรือยังโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมรอแรคคูนของ <laughs> หลาดผมเองนะครับนี่หน้าตาคุ้นๆ <laughs> นะครับเดี๋ยวรอเขาขโมยอันใหญ่ก่อนก่อนอื่นล็อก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 ก่อนโอเคเดี๋ยวผมให้รหัสของน้องบิ๊กเบิ้มคนนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวขโมยน่าจะได้แต่ต้นนี้ครับ <laughs> ต้นนู้นไม่น่าได้นะครับโอเคเรียบร้อยเหลือต้นเดียวแล้วถึงผมไม่มีแรคคูนแต่ผมไม่เคยไม่รักคูนอะไร <laughs> มุกเสียวๆประจำปี 2300 โอ้เดี๋ยวกำลังเล่น obby เพลินโอ้ <laughs> แป๊บหนึ่งเฮ้ยขโมย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> สุดยอดและคุณ โอเคมาครับติด2 mutation โหดๆนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกอันหนึ่งนะสายฟ้าฟาดแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับว่าติด2อันนี้แล้วนะครับจะเท่าไหร่เอาละและคุณเก่งมาก <laughs> อันเลือกอันดีด้วยนะแสดงว่าและคุณตัวนี้ตาดีแน่นอนโอเคเอาละเอามาให้เราเถอะโอ้โหสวยมากครับโอ้มันก็อันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เป็นเล่นไปโอเคเรียบร้อย รับแล้วครับ ไหนดูหน่อยสินี่คือดิสโก้นี่ไงเรียบร้อยดิสโก้แล้วก็มี frozen มี rainbow นะครับคร่าวๆประมาณนี้โอเค <laughs> สวยอ่ะสวยมากทุกคนมันดูสวยมากเลยนะอันนี้โอ้ผมชอบผ่านโอเคสวยโอ้โหดู raccoon เริ่มคลั่งแล้วครับตอนนี้ raccoon เริ่มคลั่งเอาละอ่ะ raccoon คุณเลยเอาอันใหญ่ไปนะ raccoon นะ <laughs> นั่นแหละดีมากนะครับโอเคในที่สุดก็ได้สักที มาขายกันดูหน่อยนะครับอันนี้ติดยังไม่ติดอันหนึ่งก็คือสายฟ้าฟาดและก็เจ้าฝนดาวตกนะครับไม่ติด2สถานะอันโหดๆแต่ว่าจะสักเท่าไหร่5 แสนล้านครับผม <laughs> 5 แสนล้านเลยเหรอโอ้โห นี่เราติดสายฟ้าฟาดนะทุกคนอู้ขึ้นล้านล้านครับผมเรียบร้อยได้ของแจกแล้วครับในไลฟ์สดนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะแจกไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละคลิปนี้ประมาณนี้โอ้โหโหดมาก <laughs> อันนี้แบบมันดูใหญ่มากเลยนะโอเค see you ครับผม